สวัสดีครับ FC ก็มีเรื่องที่จะ เล่าสู่กันฟังนะฮะเผื่อว่ามีใครที่สงสัยในเรื่องของประตูบ้านสวนผักเนาะที่ช่วงนี้อาจจะมี เรื่องราวขึ้นมาอีกนิดนึงไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นใหญ่แต่ว่าอาจจะมีคนสงสัยคือหลายคนที่เข้าไปดูคลิปแล้วเนี่ย อาจจะเห็นว่าประตูของ บ้านสวนผักที่เห็นอยู่แบบเดิม ล่าสุดเนี่ยมันเป็นลักษณะคือเกินมาแบบนี้ใน FC ที่เกินมาแบบนี้ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าพี่ทุยทำนะเป็นผมเนี่ยให้พี่ทุยทำเอง สาเหตุเนี่ยเนื่องจากว่าตอนแรกสุดเนี่ยบ้านสวนผัก ผนังจะอยู่เพียงแค่ถึงตรงนี้ เป็นลักษณะโล่งนะฮะเป็นลักษณะโล่งแต่ต่อมาเนี่ยเรามีทำบ้านเช่า ให้คนพักเราก็เลยคิดว่าบ้านสวนผักมันโล่งไปนะฮะก็เลยให้พี่ทุยเนี่ย บอกพี่ทุยว่าพี่ทุยเดี๋ยวผมจะติดประตูแบบนี้ประตูเปิดปิด ไม่ให้คนเข้ามาแบบล่วงล้ำความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยให้อยู่เฉพาะคนที่เช่า ก็เลยให้พี่ทุยก่อผนังจากตรงนี้เข้ามาข้างใน พอเข้ามาข้างในเสร็จให้เฟรมตัวนี้เนี่ยมันได้กรอบวงกบประตูเท่ากับประตูที่มีขายตามท้องตลาดผมจำไม่ได้แล้วว่า80 90หรือว่าเมตรหนึ่งที่ทำอยู่ตอนเนี้ย
ใช่คือ ประตูเหล็กอันนั้นอ่ะมันไม่ใช่ประตูจริงนะคะประตูจริงอ่ะคือ ขนาดตามที่เหลือไว้เลยก็คือเขาจะก็คือจริงๆอาจจะมีการติดประตู
ใช่ แต่พี่ทุยทีมพี่ทุยน่ะไม่ว่างเพราะว่าหลังจากที่ทำส่วนล่าสุดไปแล้วเนี่ยเพื่อนก็ไปงานที่อื่นต่อแล้วทีนี้เนี่ยก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาทำประตูตรงนี้ให้นะฮะก็เลยตอนนี้ประตูก็เลยเป็นเหมือนลักษณะว่าเป็นเกินอยู่แต่จริงๆแล้วคือรอให้ช่างมาติดประตู
ตอนหลัง
ตัวนี้เพื่อความเป็นส่วนตัวของคนที่มาพักวันนี้ก็ได้คุยกับป้าอ้วนไปแล้วนะฮะในเรื่องเหมือนเพื่อนจะติดแอร์เพิ่มก็เลยโทรมาคุยกันแล้วผมก็เลยได้บอกว่าป้าอ้วนยังไงก็ฝากซื้อประตูมาปิดข้างหน้าด้วยนะฮะประตูก็ขนาดก็ตาม ไปวัดที่ร้านบ้านสวนผักได้เลย
ใช่เพราะว่าสั่งให้พี่ทุยอ่ะก่อกำแพงเพื่อที่จะเว้นให้มันเป็นขนาดของประตูที่ไปซื้อตามร้านได้เลย
ใช่ตอนนั้นที่ช้าเพราะว่าบางทีเราก็เลือกว่าจะเป็นประตูไม้หรือว่าเป็นประตู PVC หรือว่าอะไรหลายๆอย่างแล้วก็คิดกันแต่ว่าช่วงนั้นน่ะคืออาจจะได้ความที่ว่าไม่ว่างก็เลยเหลือแค่วงกบไว้ตรงนี้นะฮะ ก็ ฝากป้าอ้วนไปแล้วนะครับว่าให้ป้าอ้วน
ซื้อประตูมาติดเลย
ซื้อประตูมาติดเลยแล้วทีนี้เนี่ยคนที่ไปอยู่ก็จะสบายใจเพราะตอนนั้นน่ะก้ำกึ่งว่าบางทีเราก็กลับมาที่อำนาจเจริญแล้วไม่มีใครดูแลอาจจะให้พี่ดีดูแลใช่ไหมล่ะเราก็กลัวว่าบางช่วง
ใช่
บางวันถ้าเกิดไม่อยู่อะไรเงี้ย มี FC นะส่งข้อความเข้ามาเยอะคือกลัวว่าจะมีใครเข้าไปข้างใน เราก็เลย ทำประตูแล้วก็ทำหน้าต่างถ้า FC เห็นตอนแรกจะไม่มีหน้าต่าง
ใช่
แต่ตอนหลังเนี่ยคือมีหน้าต่างเป็นประตูกระจกเป็นหน้าต่างกระจกขึ้นมา นั่นแหละ
ก็ถ้าล่าสุดก็คือไปซื้อหน้าต่างอลูมิเนียมสองอันนะคะหน้าหลัง
แล้วก็ทาสีแล้วพี่ก็ทาสีถ้า
ใช่
FC จำได้
แล้วก็ให้พี่ทุยอะก่อจนให้มันเป็นขนาดเท่าประตูแต่ว่าไอ้ตรงประตูเหล็กอะมันคือประตูที่
ใช่
เรามาเอามาประยุกต์จากอีกหลังหนึ่ง ในตอนแรกนะ
แล้วก็
ใช่
ก็เลยไม่ได้เอาออกนะฮะตอนนั้นคือเอาไว้กันหมาชั่วคราวก็เห็นมีลุงพลไปช่วยแก้อยู่ก็คือตามหน้างานลุงก็ คือด้วยความที่ว่าลุงเองก็ไม่ค่อยได้เข้าไปก็อาจจะไม่ได้รู้ต้นสายปลายเหตุมา วันนั้นที่เข้าไปก็คือไปแก้ไขก็คือแก้ไขจริงๆมันก็เป็นเรื่องจริงน่ะก็คือแก้ไขประตูให้มันปิดได้นะฮะก็ตามนั้น
อืม คือด้วยความที่บ้านมันก็เป็นบ้านที่เมย์กับพี่เหน่งอยู่กันมาเรื่อยๆเนาะมันก็จะมี เขาเรียกว่า ยังไงนะบางวันคิดจะแต่งอันนี้บางวันคิดจะทำอันนี้
อ่า
บางวันคิดจะต่อเติมอันนี้บางวันคิดจะรื้ออันนี้ออกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต้องมีจุดที่แบบ มันไม่ได้คงความสวยไว้เหมือนตอนที่พี่ทุยสร้างมาตอนแรกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่ แต่ก็ มันก็จะมีอีกหลายจุดอยู่ที่เมย์กับพี่เหน่งอ่ะบางทีก็ เอาออกแต่งนู่นแต่งนี่อะไรเงี้ยทีเนี้ยพอเราไม่อยู่แล้วให้ก็คือให้ป้าอ้วนแล้วอะไรเงี้ย
ไอเดียบางอย่างมันอาจจะค้างๆคาๆอยู่ ก็เป็นไปได้
ใช่มันอาจจะเป็นจุดที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม
ตอนนี้มันยังเหลืออยู่งี้อันนี้มันโผล่มาอะไรเงี้ย
ทำไมช่างถึงทำให้เราแบบนี้จริงๆมันไม่ใช่นะคะช่างพี่ทุยเนี่ยเขาก็ทำตามที่เมย์กับพี่เหน่งสั่งเนี่ยแหละ ทำเรียบร้อยแล้วแต่บางที บางอย่างเราก็ไปเปลี่ยนมัน บางอย่างเราก็ไม่ได้ไปทำให้มันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ก็บางที
เออ
ก็จะมีบางทีเพื่อนก็ดูคลิปอะไรพวกนี้อยู่อะไรบางทีก็
แต่จริงๆเรื่องแบบนี้ก็คือ
อาจจะ
คุยกับแม่อ้วนอยู่แล้วแล้วก็ได้บอกแม่อ้วนแล้วว่า ตรงช่องตรงนั้นน่ะคือเว้นเอาไว้สำหรับใส่ประตูได้เลยนะแม่อ้วนคือแม่อ้วนไปซื้อประตูขนาดเท่ากับที่ทำไว้เลยได้เลย มันจะได้ไม่ต้อง แก้อะไรมาก
โอเคก็ถือว่าวันนี้ก็มาคลายข้อสงสัยในเรื่อง
อืม ประตูเกิน
ประตูนะครับเพราะว่ามี FC บางท่านแบบว่าอาจจะแบบว่า เป็น FC บางทีก็ FC พี่ทุยด้วยว่าในเรื่องทำบ้านว่าอยากจะให้พี่ทุยทำบ้านอะไรเงี้ย
ใช่บางที
มาเห็นจะได้ไม่ต้องกังวล
เมียเมียพี่ทุยพี่เมียช่างส่งอะไรเงี้ยเขาก็ดูคลิปเราอยู่ เออก็อยากจะบอกว่าช่างเขาก็ทำตามที่เมย์กับพี่เหน่งสั่งอะไรค่ะแต่บางอย่างอ่ะเมย์ก็ไปเปลี่ยนไปรื้อเองอะไรเงี้ย
ก็ประมาณนั้นนะครับส่วนลุงพล ที่ไปแก้ไขตรงนั้นน่ะก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าตอนนี้มันใช้อิฐกั้นอยู่ พอเอาอิฐออกแล้วทีนี้มีกุญแจล็อกก็เป็นเรื่องดีก็คือแก้ไขนะ ก็มันไม่สวยมันก็ถูกแล้วก็คือแก้ไขนะครับก็ประมาณนี้
อ๋อแล้วลุงพลบอกให้ไปเอาอิฐอีกสองก้อนก็คือไม่เอาแล้วลุงเอาไปเลย
โอ้
เพราะว่าค่ารถอะน้ำมันมันแพง
เดี๋ยววันไหว้องค์ปู่ค่อยไปเอา โอเคนะครับ FC คือบางที บางทีบางคนไม่รู้ก็คือไม่รู้แหละบางทีเข้ามาก็อาจจะไม่รู้ว่าไอเดียมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเราก็วันนี้เราก็ไม่ได้เล่า
เขาเรียกว่ามันไม่ได้เป็นบ้านที่เป็นหมู่บ้านแล้วก็เป็นบ้านใหม่ให้อีกเจ้าหนึ่งเลยอ่ะมันเป็นบ้านที่เมย์กับพี่เหน่งก็อยู่มานานแล้วแล้วก็มีการ ต่อเติมเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ เออบางอย่าง มันก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ว่าเออเราจะมาเล่าให้แม่อ้วนฟังทีหลังก็ได้ว่ามันเป็นมาอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
โอเคประมาณนี้นะครับ FC เรื่องนี้ไม่ดราม่านะครับแต่เป็นเรื่องของที่มาที่ไปของประตูก็เหมือนกับว่า แก้ข่าวให้ ทีมช่างนิดนึงนะครับ
ใช่ว่าช่างเขาก็ทำงานให้เมย์กับพี่เหน่งเต็มที่อยู่
ทำงานให้ตามไอเดีย ครับแล้วก็ยังไงก็ต้องขอบคุณลุงที่ไปดูให้ป้าอ้วนด้วยในเรื่องที่แก้ไขให้ล็อกได้ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
โอเคลุงแกอาจจะคอนเทนต์ไปหน่อยประมาณนั้น
เอออีกสองก้อนเป็นเหตุ
ที่สองก็เป็นเหตุโอเคนะครับ FC ไม่มีอะไรนะครับ
อ่า
FC จะได้แบบว่ารู้ที่หาที่มาที่ไปไง
มันแล้วจริงๆอ่ะตอนแรกว่าจะไม่พูดนะคะแต่ว่าต้องพูดเพราะว่า สมมุติเนาะว่าได้มีพี่ๆ YouTube เนี่ยแหละไปแก้ไขหลายๆจุดให้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีอีกหลายจุดอยู่
มีอีกหลายจุดแน่นอน <laughs> ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่ามันมีจุด ตามวันและเวลาก็มีบางอย่างมันมีอยู่แล้ว
มันมีหลายจุดเพราะว่าอย่างเช่น บ้านน็อกดาวน์หรือตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเราอะย้ายมาจากที่กกอกซึ่งหนึ่งมันกินเวลากี่ปีแล้วนะ
โอ้ แค่ตู้มาก็เราอยู่ตั้งแต่กกอกก็3 ปีกว่าแล้วนะ
ใช่แล้วทีเนี้ยมันมีการขนย้ายด้วย
เสื่อม
มันมีความเสื่อมของสภาพบ้านนะคะ ซึ่งก็ได้คุยกับแม่อ้วนแล้วว่าแม่อ้วนเนี่ยจะเข้าไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แต่ทีนี้ว่า มันอาจในอนาคตอะคืออาจจะมีการถ่ายว่าเออไปซ่อมตรงนี้ให้แม่อ้วนนะ แล้วอาจจะสงสัยได้ว่าเอ๊ะทำไมช่างอะทำให้เราไม่ดีหรือเปล่าจริงๆจะบอกว่า
มันก็
มันไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ โอเคนะครับ FC ไม่มีอะไรนะครับผม
ค่ะ
<laughs>